สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีธุรกิจร้านอาหารเล่าให้พวกเราฟังค่ะ ค่ะ ก็มีลูกค้าของพี่เก่งท่านหนึ่งนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีของธุรกิจร้านอาหาร ก็ได้มีการนัดพี่เก่งเข้าไปพบนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่เป็นทีมงาน คนที่ดูแลข้อมูลบัญชีนะคะ ให้ข้อมูลพี่เก่งแล้วก็มีกรรมการบริษัทนั่งฟังอยู่ด้วยนะคะทีนี้การพูดคุยในวันนี้ค่ะ ก็ได้มีการให้ข้อมูลต่างๆ พี่เก่งก็ได้มีการสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ข้อมูลประมาณว่าธุรกิจของลูกค้ารายนี้ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เพิ่งเปิดบริษัทมาเมื่อตอนประมาณสักเกือบๆสองปีที่แล้วละ เมื่อก่อนก็ทำธุรกิจเป็นรูปแบบบุคคลธรรมดานะคะ ก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของบริษัทเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมา ร้านก็เป็นร้านอาหารที่ขายเกี่ยวกับเรื่องของมีของคาวและสไตล์อาหารไทยนะคะ แล้วก็มีของหวานด้วยนะคะ ก็จะเป็นเน้นเรื่องขนมไทยต่างๆ ทีนี้เองเนี่ยค่ะ ลูกค้ารายนี้ค่ะ เมื่อก่อนก็มีแค่สาขาเดียวนะคะ หลังๆยอดขายเริ่มเพิ่มขึ้นก็มีการขยายสาขาจนปัจจุบันค่ะมีทั้งหมดสามสาขานะคะ ทีนี้นะคะความกังวลของลูกค้าค่ะมีกันหลายเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้มีภาษีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็อยากจะวางแผนเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มว่าทำไงให้ชำระภาษีมูลค่าเพิ่มน้อยลงหน่อยนะคะ ประเด็นที่สองนะคะ ธุรกิจร้านอาหารทุกที่นะคะ ต้นทุนหลักก็คือต้นทุนที่เป็นของสด ซึ่งของสดเนี่ยค่ะ เป็นวัตถุดิบที่ไม่มีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มมาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นธุรกิจที่ได้รับการยกเว้นแวตกรณีที่เราซื้อของสดเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมูไก่กุ้ง เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้ออะไรพวกนี้นะคะ หรือพวกตระกูลผักทั้งหมดผลไม้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ธุรกิจกลุ่มสินค้าพวกนี้นะคะ ได้รับการยกเว้นแวตนั่นหมายความว่าเวลาเราซื้อของเข้ามาเนี่ยค่ะ กลุ่มพวกนี้ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มคือไม่มีภาษีซื้อมาหักกับภาษีขายได้เลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีภาษีซื้อคือกลุ่มที่เราเป็นพวกของแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องปรุงในครัวนะคะ หรือว่าเรื่องของส่วนประกอบที่เป็นของที่มีการปรุงแต่งมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าที่มีแวตซื้อเข้ามานะคะ แต่เนื่องจากทั้งหมดนะคะต้นทุนหลักๆคือต้นทุนวัตถุดิบนะคะทำให้ภาษีซื้อค่อนข้างจะมีน้อย แล้วก็ประกอบกับเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายต่างๆ มีภาษีซื้อปนมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟนะคะ ค่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้สูงมากนะคะ ธุรกิจร้านอาหารนะคะ เป็นปกติของธุรกิจนี้นะคะ ที่ภาษีขายจะมากกว่าภาษีซื้ออยู่แล้วนะคะเนื่องจากภาษีซื้อเนี่ยค่ะ หลักๆก็คือเป็นการซื้อวัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบก็เป็นสินค้าที่ไม่มีแวตก็ทำให้ภาษีซื้อค่อนข้างจะน้อยนะคะที่เมื่อกี้พี่เก่งอธิบายให้ฟังแล้ว ทีนี้ปัญหาของลูกค้าอีกอันนึงคือเรื่องของการที่มีการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราไม่มีบิลนะคะ ซึ่งลูกค้าเองเนี่ยค่ะก็ไม่ทราบนะคะ ลูกค้าไม่ทราบว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเรื่องเนี่ยค่ะสามารถจะหาบิลมาบันทึกบัญชีได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ค่าโฆษณา Facebook ค่ะ ลูกค้าใช้โฆษณา Facebook ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เดือนหนึ่งหลายแสนบาท อันนี้ค่ะลูกค้าก็ไม่ทราบว่าสามารถที่จะปริ้นใบเสร็จมาในนามของบริษัทได้นะคะ แล้วก็อันนี้สามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายได้โดยที่เราก็นำยื่นภพสามหกนะคะ ให้กับทางสรรพากรแล้วก็เอา บิลใบนี้ค่ะมาเบิกเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ภาษีซื้อที่จ่ายไปแล้วก็เอามาเป็นภาษีซื้อในเดือนถัดไปได้นะคะหรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายพวกที่เราไปจ้างพวกบล็อกเกอร์รีวิวสินค้าหรือว่าไปจ้างเขาโฆษณาต่างๆพวกนี้ค่ะพวกนี้เป็นต้นทุนที่เรามาบันทึกบัญชีได้หมดนะคะแต่ว่าบางทีเราจ้างบล็อกเกอร์หรือว่าพวกที่เขารีวิวสินค้านะคะอันนี้ค่ะเราสามารถที่จะทำหักค่าใช้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็เอาตัวหลักฐานการโอนนะคะหรือว่าให้เขาเซ็นรับเงินเนี่ยค่ะมาบันทึกบัญชีเป็นต้นทุนในการโฆษณาแล้วก็ตัว สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราหักเขาไว้เราก็นำส่งสรรพากรนะคะหรือถ้าทางบล็อกเกอร์หรือว่าคนที่รับโฆษณาเขาไม่ยอมให้เราหักค่าใช้จ่ายนะคะเราก็สามารถที่จะจ่ายภาษีออกแทนให้ได้นะคะก็จะสามารถเอารายการนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายของเราได้เช่นเดียวกันนะคะหรือค่าใช้จ่ายหลายๆตัวค่ะลูกค้าเองไม่เคยเบิกเลยนะคะก็กรรมการจ่ายส่วนตัวไปบ้างหรือบางทีก็จ่ายจากเงินของบริษัทแต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานมาบันทึกบัญชีนะคะทำให้เรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายนะคะหายไปค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ประเด็นที่สี่ที่ลูกค้ารายนี้มีปัญหาก็คือเรื่องของการไม่ทราบผลประกอบการนะคะลูกค้าทำธุรกิจไปนะคะทำไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะก็มีรายรับเข้ามาทุกวันทุกวันนะคะมีการจ่ายของซื้อนู่นซื้อนี่แต่ว่าไม่เคยทราบเลยค่ะว่าในแต่ละเดือนนะคะยอดรายรับหักรายจ่ายจะเป็นกำไรเท่าไหร่หลังจากที่หักทุกอย่างแล้วนะคะลูกค้าเองก็มีเป็นเงินหมุนทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะทำให้ไม่รู้ว่าจะทราบผลประกอบการยังไงบ้างนะคะปัญหาของลูกค้าทั้งสี่ข้อเนี่ยพี่เก่งได้รับฟังนะคะแล้วก็ดูแล้วว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็สามารถแก้ได้บางเรื่องก็ต้องค่อยๆใช้เวลานะคะค่ะในกรณีของลูกค้ารายนี้นะคะปัญหาทั้งสี่ข้อค่ะเดี๋ยวพี่เก่งสรุปให้ฟังค่ะว่าพี่เก่งแนะนำลูกค้าไปยังไงบ้างก็เป็นแนวทางเฉยๆนะคะในข้อแรกค่ะเรื่องของการที่จะนำส่งภาษีขายให้น้อยลงนะคะพี่เก่งก็ได้ขอลูกค้าดูโครงสร้างค่ะว่าจากต้นทุนที่เขาทำคร่าวๆเนี่ยกับราคาขายเนี่ยมีส่วนต่างประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่เก่งก็แนะนำลูกค้าว่าถ้าเราจะปรับราคาสินค้าขึ้นอีกสักนิดนึงเดี๋ยวราคาที่ปรับขึ้นเพื่อจะเอาไว้นำส่งภาษีขายเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะคะลูกค้าก็บอกว่าในบางเมนูทำได้ในบางสินค้าทำได้นะคะอันนี้ก็ฝากให้ลูกค้าเป็นโจทย์ว่าอาจจะต้องเริ่มทยอยดูว่ารายการค้าบางรายการจะต้องปรับราคาสินค้าขึ้นนะคะเพื่อจะได้นำผลต่างมานำส่งภาษีขายนะคะถ้าตัวไหนยังปรับไม่ได้ก็ค่อยๆใช้เวลาในการปรับราคาสินค้าขึ้นนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยการที่เราไม่ได้ทยอยปรับสินค้าเลยนะคะการที่เราจะต้องนำส่งภาษีขายมากขึ้นนะคะทำให้เราเองก็อาจจะติดลบในส่วนของกระแสเงินสดนะคะต่อไปเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนของการซื้อที่ภาษีซื้อน้อยนะคะพี่เก่งก็แนะนำลูกค้าไปว่ากรณีของบางอย่างค่ะที่เราสามารถที่จะซื้อจากร้านที่เขามีแวตให้เราได้นะคะเช่นอาจจะเปลี่ยนจากซื้อของตลาดสดไปซื้อในแมคโครบ้างนะคะเพื่อจะได้ทำให้มีเอกสารหลักฐานที่น่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็มีภาษีซื้อมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของเอกสารต่างๆที่เราไม่เคยรู้ว่ามันสามารถมาเคลมแวตได้นะคะอย่างเช่นพวกค่าไฟค่ะมีแวตซื้อปนมาด้วยนะคะค่าน้ำนี้นะคะหรือว่าค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์มือถือหรือค่าใช้จ่ายที่เราซื้อเข้ามาใช้ในออฟฟิศนะคะทุกอย่างมีภาษีซื้อหมดนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ขอบิลมาเบิกนะคะทำให้เราหลุดในเรื่องของภาษีซื้อเรื่องพวกนี้ไปนะคะมันหลุดในเรื่องของทั้งภาษีซื้อที่จะมาเคลมได้แล้วก็หลุดเรื่องค่าใช้จ่ายที่ขาดหายไปด้วยนะคะประเด็นที่สามค่ะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เคยเอามาเบิกเลยนะคะพี่เก่งก็แนะนำให้ลูกค้าพยายามหาเอกสารให้ได้มากที่สุดนะคะอย่างเช่นพวกค่าโฆษณา Facebook นะคะค่ารีวิวสินค้า ค่าขนส่งค่าแพคเกจจิ้งหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีการจ่ายไปจริงเนี่ยค่ะทุกอย่างสามารถจะหาบิลมาเบิกได้นะคะหรือถ้าไม่มีบิลจากซัพพลายเออร์เนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะมาทำใบรับรองแทนเสร็จรับเงินเพื่อจะมาเบิกค่าใช้จ่ายในฝั่งบริษัทได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องวางแผนตรงนี้ให้ดีนิดนึงเพราะว่าบางทีอาจจะต้องมีการวางระบบเอกสารกันใหม่ด้วยนะคะประเด็นที่สี่ค่ะเรื่องที่ลูกค้ากังวลคือการที่ไม่ทราบเรื่องของผลประกอบการเลยนะคะอันนี้พี่เก่งก็เลยอยากแนะนำให้ลูกค้าเริ่มเก็บข้อมูลนะคะเช่นในส่วนของตัวรายได้ค่ะแต่ละสาขารายรับเท่าไหร่ก็สามารถที่จะดึงจากระบบโพสขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าลูกค้ารายนี้ใช้ระบบโพสทุกร้านนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายนะคะอะไรที่จ่ายเงินจากไม่ว่าจะเป็นจ่ายจากเงินของบริษัทนะคะหรือว่าจ่ายจากเงินส่วนตัวกรรมการหรือว่าเงินสดย่อยหน้าร้านนะคะต้องพยายามวางระบบเพื่อให้เอกสารมาอย่างครบถ้วนนะคะเอกสารมาครบถ้วนทุกอย่างนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยบันทึกบัญชีหรือว่าบันทึกข้อมูลได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะรายได้หักรายจ่ายทุกอย่างก็สามารถที่จะทราบว่าผลประกอบการแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะสามารถที่จะวางแผนในการเติบโตของธุรกิจได้อันนี้ค่ะเป็นเรื่องของหลักๆของธุรกิจร้านอาหารนะคะที่พี่เก่งขอสรุปให้เราฟังประมาณนี้นะคะแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะมีความเซนซิทีฟในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็เรื่องของภาษีบุคคลธรรมดาหรือว่าภาษีนิติบุคคลนะคะซึ่งต้องวางแผนดีๆค่ะเพราะว่าบางคนนะคะพอโตไปเรื่อยๆนะคะก็ทำให้ภาษีเองก็โตตามนะคะก็ต้องมีการวางแผนทุกอย่างให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ พี่เก่งก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ